รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดยอายิโนะโมโตะ
สวัสดีครับ ผมยอดตันติอนุนานนท์ครับ แน่นอนครับ คุณผู้ชมกำลังรับชมรายการ Lunch Break อยู่ อาจจะดูบรรยากาศแปลก ๆ ไปนะครับ เพราะวันนี้ผมอยู่ที่งาน THAIFEX ครับ วันนี้ผมมีนัดกับบริษัทไทยนะครับที่ใหญ่มาก ๆ แล้วเขามี plan ที่จะขยายไปตลาดทั่วโลกครับ วันนี้ครับผมมีนัดกับผู้บริหาร เค ซี จี Corporation เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันครับ คุณตรงสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยอดครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lunch Break อย่างเป็นทางการ และขอขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับ ที่ให้โอกาสผมมาสัมภาษณ์ถึงบูธของงาน THAIFEX ต้องเรียนถามเรื่องของอ่าอย่างชีสที่เราเห็นเนี่ย ต้องเรียนถามประวัติของบริษัทก่อนว่าณปัจจุบันกิมจั๊วกรุ๊ปกี่ปีแล้วครับ
ครับ ยินดีเป็นอย่างมากเลยครับคุณยอดครับ ผมมาเข้างานไทเฟกที่มาตั้งแต่ เอ่อเรียกว่าไม่ต่ำกว่าสิบครั้งแล้วครับนะฮะก็ไม่ต่ำกว่าสิบปี
อืม
แต่ว่าเรามีการพัฒนาเรื่องของการออกร้าน
อืม
เป็นอย่างมาก
อืม
นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แต่ละปีนี่เราจะสรรหาผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นผู้ผลิตเอง
อืม
หรือว่าเป็นผู้นำเข้านะฮะ
อืม
ยกตัวอย่างว่าผลิตภัณฑ์ที่ตั้งอยู่เนี่ยนะครับ คือเป็นชีส platter
อืม
ประกอบไปด้วยชีสจากฝรั่งเศส ยี่ห้อ President
อืม
นะฮะก็อีดัมชีสจากฮอลแลนด์
ครับ
ยี่ห้อฟิโก้แล้วก็แมเชโก
อืม
ของแมเชโกชีสเนี่ยจะเป็นชีสจากประเทศสเปน
อืม
แล้วก็ร็อกฟอร์ดชีสจาก เออ ของ ฝรั่งเศสเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ ครัวซองหรือ pastry หรือพวก ขนมปังธัญพืชต่างๆนี่ก็เป็นวัตถุดิบที่เรานำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ
นะฮะแล้วก็มีผู้ชำนาญการพิเฉพาะเช่น pastry chef
อืม
ในการทำพวกครัวซองเนี่ย เป็นมืออาชีพนะฮะแล้วก็เป็น
อืม
เป็นอาจารย์จากสถาบันทางยุโรปนะครับซึ่งก็ได้มาเราได้เชิญท่านมา เป็นส่วนหนึ่งของ technician
ครับ
ที่เราสำหรับในการ provide เทคนิคในการ ในการทำก็ตามในการ create สูตรใหม่ๆนะฮะเพื่อให้ได้คุณภาพ
อืมอืมอืม
เท่าสากลระดับโลกเลย
กิมจั๊วกรุ๊ปปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
นะครับ ครับมาถามคำนี้เนี่ยมันสะท้อนความอาวุโสของผมนะฮะ
<laughs> เออ
ห้าสิบหกปีแล้วครับ
ห้าสิบหกปี
ครับตั้งแต่สองห้าศูนย์หนึ่ง
อืม
ปีนี้สองห้าห้าเจ็ด
ครับ
ห้าสิบหกปีครับ
อืม ต้องบอกว่าตะกี้ก่อนที่ก่อนที่เอ่อผมจะได้มานั่งคุยกับคุณตรงเนี่ย ผมได้เดินสำรวจบูธต้องบอกว่าปีนี้กิมจั๊วกรุ๊ปบูธใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็ลองเดินดูอาหารเดินดู ingredient คือ คือ ผมลองตะกี้เห็นป้ายลองนับแบรนด์ ณปัจจุบันกิมจั๊วกรุ๊ปมีแบรนด์ภายใต้ที่ดูแลอยู่เนี่ย
ครับ
สี่สิบแปด แบรนด์ถ้าผมจำไม่ผิด
ครับอย่างนี้ครับ
อืม
ต้องเรียนว่าอย่างที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วนะครับว่า ปีนี้คุณยอดบอกว่าบูธเรา เราใหญ่แล้วก็อลังการในเรื่องของการการจัดนะฮะ
อืม อืม
การจัด display แล้วก็ดูว่ามันใหญ่
ครับ
จริงๆเราตั้งแต่เกาะแรกนะครับ
อืม
นี่วันนี้มีสองเกาะ
อืม
เราทำตั้งแต่เกาะแรกไม่เต็มเกาะซะด้วยซ้ำไป
อืมอืมอืม
นะฮะเพราะมันกว่าสิบปีแล้วที่เรามาจอยไทยไทเฟกซ์หรือว่า
ครับ
Thai Food Exhibition นะฮะ
ครับ
เราไม่เต็มเกาะแรกแล้วก็มาเต็มเกาะแรก
อืม
จากนั้นเนี่ยไปถึงสองเกาะ
อืม
มันเป็น ที่แน่ชัดว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเราขยายแล้วก็มีการ
อืม
เติมในส่วนของอะไรผลิตภัณฑ์ที่เกื้อหนุนกัน
อืม
นะฮะ เราไม่ใช่ทำอาหารอย่างเดียวนำเข้าอาหาร ประเภทอาหารนม
อืม
เรามีสินค้าหลากหลายเช่นประเภทบิสกิตคุกกี้
อืม
นะฮะพวกซีฟู้ดพวกปลาแซลมอน
อืม
พวก หอยแมลงภู่จากนิวซีแลนด์นะฮะ
อืม ครับ
เดี๋ยวคุณยอดจะได้ชิมกันนะฮะ
ครับ
เพราะ จากที่เรามีไม่มีแค่ มาออกร้านไม่ ไม่เต็มเกาะ
อืม อืม
นะตอนนี้เราเป็นสองเกาะไปแล้วนะฮะรวมทั้งหมดนี่มันยี่สิบแปดบูธ
อืม อืม
นะฮะ นี้ประกอบด้วยสิ่งต่างที่เราเอามาแสดงเอามาเอามาแนะนำนะฮะ
อืม
ล้วนแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามีมากขึ้นในแต่ละปีนะครับ
อืม
แล้วก็อุตสาหกรรมเนี่ยหรือผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ย มัน support
อืม
ในเรื่องของครัวครัว อาหารครัวยุโรป
อืม
หรือครัวไทย
อืมต้องเรียนถามคุณตรงอย่างนี้ก่อนว่าอย่างอย่างแบรนด์ที่เรามันแบรนด์มันเยอะมากจริงๆ
ครับ
จุดที่เรียกว่าเปลี่ยนคือคือผมเห็นโลโก้ดูดูเหมือนมันมัน international มากขึ้นมัน global มากขึ้น
ครับ ครับ
มันเริ่ม คือตัวกิมจั๊วกรุ๊ปเองเนี่ยเริ่มที่จะเปลี่ยนมาเป็น global player ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วแล้วแล้ว direction ตรงนั้นเนี่ยมันมันมัน
ครับ
มันเป็นความคิดเป็นการ
ครับ
ดำเนินเรื่องของใครครับ
ครับ อันนี้ผมเข้าใจว่าคุณยอดสังเกตจาก จากการพบเห็นนะฮะเพราะผมไม่เคยบอกใครเลยว่าเราเปลี่ยนนี้เพราะอะไร
อ่าอ่าอ่า อืม
แต่ด้วยด้วยข้อสังเกต
อืม
จากคุณยอดเองแม้กระทั่งโลโก้หรือแบรนด์ชื่อ เค ซี จี Corporation
อืม
วันนี้เราชื่อ เค ซี จี Corporation ตั้งแต่หนึ่งมกราคมสองห้าห้าเจ็ด
อืม
เราได้ restructure องค์กรของเรา
อืม อืม
นะฮะจริงๆการ restructure องค์กรเนี่ยเราได้ทำมา เกินห้าปี
อืม
นะเรียกว่าสิบปีที่แล้วเราคิดถึงวันนี้แล้ว
อืมอืม
ว่าเราจะต้องเป็นอย่างนี้
อืม
นะฮะจาก trading company ธรรมดาธรรมดานะฮะ
อืม
ยอดขายไม่ถึงพันล้านนะฮะแต่ตอนนี้
อืม
คุณยอดก็เดาเอาแล้วกันว่ามันจะไปเท่าไหร่แล้วนะครับ
โอเค เดี๋ยว
เพราะฉะนั้น จากแบรนด์ที่เราชื่อว่ากิมจัวพาณิชย์นี่ฮะแล้วก็มาเป็นกิมจัวกรุ๊ป
อืม อืม
แล้วก็มาวันนี้คือ เค ซี จี Corporation
อืม อืม
นั่นหมายความว่าเรารวมเอาบริษัทในเครือ
อืม
มารวมเป็นหนึ่ง
อืม
เลยกลายเป็น เค ซี จี Corporation
Corporation
นะฮะครับเพราะฉะนั้น จากที่เราคิดว่าเราจะต้องให้มัน globalize มากขึ้น แล้วก็ชื่อ มันก็จำเป็นนะครับ
อืม
นะฮะ มันเป็นเรื่องสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลง
อืม
แล้วก็ให้มัน modernize มากขึ้น
อืม
นะฮะ ในขณะเดียวกันไม่ใช่แค่ชื่อ
อืม
เราจัดการในการเปลี่ยนแปลง การบริหารองค์กรเราแบบมืออาชีพ
อืม
มืออาชีพอยู่ภายใต้ครอบครัว
อืม
เรียกว่า professional family business
อืม
นะฮะก็ เมื่อเป็นโจทย์อย่างนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมคงเชื่อว่าถ้ามืออาชีพจริงๆ เข้ามาอยู่ใน เค ซี Corporation แล้ววัฒนธรรมองค์กรนี่ยังเป็น Family
อืม
ผมว่าผมก็ไม่เข้ามาอยู่
อืม
เนื่องจากจุดนี้เราต้องการเปลี่ยนแปลงว่าให้สังคมเขารู้ว่า เราเปลี่ยนแปลงทัศนคติ
อืม
ว่าเราเป็นเจ้าของ
อืม
กิจการเป็นเจ้าของบริษัท
อืม
แต่รูป ในการบริหาร
อืม
เราต้องมืออาชีพ
อืม
เพื่อเชิญมืออาชีพเข้ามาช่วยพัฒนาธุรกิจ
อืม
ให้เราขับเคลื่อนให้เป็นสากล ขณะนี้เราทำแล้ว เรามีอาชีพเข้ามานะฮะแล้วก็ กำลังขับเคลื่อนธุรกิจเนี่ยไปตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้ เราไม่ใช่แค่อยู่เราไม่ใช่อยู่แค่ประเทศไทยนะครับ
อืม
ตอนนี้เราต้อง ต้องคิดว่า เอ ซี เกิดขึ้น
อืม
กิมจั๊วจะไปอยู่ใน เอ ซี นี้ไหมอ่าไปครับ
อืม
ตอนนี้เริ่มไปแล้วครับ
อืม
เราคิดว่าเราคง ไปนอกเหนือ นอกเหนือกว่าคำว่า เอ ซี เท่านั้น
อืม
นะครับ จะบอกว่าผมพูด เตรียมการมากไปหรือคิดอะไรมากไป
อืม
การคิดหรือการประมาณการหรือการมีแผนเนี่ยนะ มันจะทำให้เราไปถึงที่เป้า
อืม
เป้าหมาย
ต้องเรียนถามคุณตรงเพิ่มเติมว่าอย่าง K เค ซี จี Corporation เนี่ย อนาคตที่เราอยากไปถึงเนี่ยณปัจจุบันอุปสรรคที่เราคิดว่ามันยากที่สุด ที่ทำให้เราไปถึงฝันตรงนั้นได้เนี่ยคืออะไร
บุคลากร
อืม
เทคโนโลยี นะครับ แล้วก็ ธรรมาภิบาล
อืม
นะฮะ ตราบใดถ้าเราไม่มีธรรมาภิบาลอะไรก็ตาม เราไม่มีคอมมิตเมนต์ในตัวเรานะฮะขาดความเชื่อถือนะฮะสองบุคลากรที่มาร่วม
อืม
ต้องเข้าใจในวิธีการทำงาน
อืม
ที่ว่าเราจะโตไปข้างหน้า
อืม
นะฮะ แล้วก็ความชำนาญเขาต้องมีเทคโนโลยีเข้ามา
อืม
เพราะฉะนั้นสามเรื่องนี้ผมว่าเป็น เป็นเรื่องสำคัญ
อืมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตชิมอันนี้หน่อยผมสังเกตมานานแล้วว่ามันมันดูน่าทานมากเลย
เชิญครับ ครับ ครับ
แต่คุณตรงต้องร่วมร่วมรับประทานด้วยนะครับใน
ครับ เนี่ยครับผมเริ่มเริ่มจากสเปนเลยครับ
ในฐานะที่เป็น ท่าน ท่านประธานของบริษัทรู้อยู่แล้วว่า
ครับ
Product ของเรามีอะไรบ้าง
ครับ วันนี้ผมไปขึ้นต้นที่สเปนก่อนเลยนะครับ
อืม
บาร์เซโลนา
อย่างหนึ่งที่
อันนี้คือชีสมาจากประเทศสเปนเรียกว่าแมนแมนเชโก
อืม อันนี้อร่อยมาก
นะ ครับ
จะบอกว่า แบรนด์ต่างๆที่เอาเข้ามาเนี่ยมันเป็น international brand เยอะมาก คุณตรงเหมือนเป็นเอกอัครราชทูตของกลุ่มประเทศเหล่านั้นในการเอาสินค้าเขาเข้ามาขายในประเทศไทย
ครับ
วิธีการเลือกสินค้าวิธีการดูว่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้มันจะสามารถทำตลาดในเมืองไทยได้ไหมมันจะสามารถเป็นฮิตได้ไหมเนี่ยมันมันมีกระบวนการขั้นตอนแล้วเราเราเป็นคนตัดสินใจหรือเราเป็นคนเคาะยังไงบ้าง
ห้าสิบหกปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มทำธุรกิจพวกนี้เนี่ย ตลาดมันเล็ก การพัฒนาการต่างๆเนี่ยไม่หลากหลายเหมือนวันนี้
อืม
เพราะฉะนั้น จากที่เรานำเข้าไม่กี่ชนิด
อืม
แล้วก็ผู้บริโภค คนไทยหรือส่วนใหญ่นะฮะ
อืม
จะไม่รู้จักชีส ไม่ค่อยคุ้นเคยนะฮะ เราตัดสินใจยังไงนะครับ จริงๆผมก็เป็นเอกอัครราชทูตในประเภทสินค้าจาก จะเรียกว่า ระดับโลกก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็เอกอัครราชทูตในแต่ละประเทศเนี่ยก็รู้จักกันดีเพราะว่า
อืม
เราไปเอาสินค้าเขาเข้ามา
อืม
โดยที่เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยนี่ขายพวกนี้ได้หรือ
เออเออ
นะฮะ ถ้าถามว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วใช่ ไม่ค่อยรู้จัก ไม่ค่อยคุ้นเคย
อืม
แต่มาณวันนี้เนี่ยแต่ละปีมันพัฒนาความคุ้นเคยมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งขณะนี้ ถ้าคุณยอดไปเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะจะเป็น แบรนด์ไหนก็ตามนะฮะจะเห็นว่าความหลากหลายของชีสพวกนั้นเนี่ย จะมีความให้เลือกแล้วก็มีการแนะนำ เราเป็นผู้นำเข้าเราต้องแนะนำ
อืม
นะฮะเราทำ demonstration ทำ testing ในการชิมนะฮะ
อืม
พอชิมไปแล้วเราต้องอธิบายที่ไปที่มา
อืม
คือมันมี มีเรื่องราวที่ต้องบอก
อืม
นะฮะชีสตัวนี้มาจากสเปนทำจากอะไรนะฮะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ผลิตจากนมอะไรนะฮะมัน จะให้อร่อยเนี่ยมันต้องมีเรื่องราว
อืม
นะฮะ เพราะนั้นเรื่องราวจริงๆเนี่ย อาอาหารยุโรปเนี่ย เขาพิถีพิถันในเรื่องของ เอ่อเรื่องเบื้องหลังของอาหารจานนี้ประกอบไปด้วย วัตถุดิบตัวไหนส่วนประกอบตัวไหนแล้วทำไมต้องมาปรุงแบบนี้ชีสก็เหมือนกันฮะเวลาเราจะเราไม่ใช่ทานดื่มกับน้ำเปล่านะฮะมันต้องดื่มกับไวน์นะฮะซึ่งโอเคช่วงนี้เราคง
อืม อืม อ่ะ
เป็นการจำลองขึ้นมา
เราทำงานอยู่เราทำงานอยู่
ง่ายๆกันครับครับ
<laughs> เออ
สนับสนุนโดยอายิโนะโมโตะ
ตะกี้เราทานชีสกันมาเยอะมาก เห็นทราบมาว่าคุณตรงให้ทางเชฟข้างล่างเพราะตะกี้มันมีมันมีบูธทำ
ครับ
cooking เลย
ครับ
บอกให้เขาเตรียมอาหารมาเป็น ingredient ของ ของทางเราทั้งหมด
ครับ
เดี๋ยวเห็นมี
ครับงั้นเชฟเอาเข้ามาเลยครับ
ผมขออนุญาตเสิร์ฟนะครับนั่นจะเป็นหอยนิวซีแลนด์มองชิโอนะครับ
อืม
ตัวนี้จะใช้ ingredient ของเราก็คือชาว tomato นะครับ ซึ่งรองอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีถั่ว
อืม
chickpea จะเป็นสลัดนะครับ
ครับ
และตัวสำคัญก็คือตัวนี้ก็จะเป็นอินอ่าอาราลี four cheese นะครับ ที่โปะอยู่ข้างบนครับ
อืม
ตัวนี้ที่เป็นสินค้าตัวใหม่ครับ
ครับงั้นผมขอเสริมจากเชฟผมนะครับ
ครับ
คืออย่างนี้ครับ เราต้องเป็น food solution food solution provider
อืม
นะครับ นั่นหมายความว่านอกจากเรามี ingredient นะฮะหรือตัวส่วนผสมของตัวส่วนประกอบของการทำเมนูชิ้นชนิดนี้นะฮะ
อืม อืม
ยกตัวอย่างตั้งแต่ตัว หอยแมลงภู่
อืม
ก็คือ หอยแมลงภู่บ้านเราก็ทำได้นะฮะแต่ว่ารสชาติแล้วก็ไซส์ขนาดมัน ไม่ค่อยจะ โดนใจในเรื่องของการเสิร์ฟอาหาร
อืมอืม
ให้มันเกิดความรสชาติแล้วก็ดูลักษณะด้วยนะครับ
อันนี้ขออนุญาต
เชิญนะครับ ครับ
ขออนุญาตตักให้คุณตรงก่อน
หอยแมงภู่เนี่ยมาจากนิวซีแลนด์นะครับเรียกว่า
ขออนุญาตนะครับ
New Zealand mussel นะครับแล้วก็
อืม
มันมีหลายขนาด
ครับ
ชนิดนี้เรียกว่าขนาด large นะฮะขนาดไซส์ใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วส่วนประกอบในนี้แหละครับ จะเห็นว่าสีแดงเนี่ย tomato เนี่ยมะเขือเทศบดนะฮะ
อืม
นำเข้าจากประเทศอิตาลีนะครับครับขอบคุณครับ
ขอขออนุญาตนะครับ อืม
ครับ จากอิตาลีนะครับ ภายใต้แบรนด์ชาว
อืม
ชาว ก็เป็นการ say hello เป็นภาษาของ
เช่าอ่า
อ ของของอิตาเลียนนะฮะ
ครับ
แล้วก็แบรนด์ชาว Tomato Products นะฮะ ตามด้วย chickpea ก็เรียกว่า ถั่วถั่ว chickpea เนี่ยนะครับมาประกอบเป็นเป็น side dish นะฮะตามลักษณะกึ่งสลัดนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวหอยแมงภู่นี่แหละครับ ข้างบนนี่จะท็อปปิ้งนะฮะจะโรยด้วย four cheese ของอาราลี่
อืม
คำว่า four cheese นี่หมายความมันมีชีสสี่ประสี่ชนิด แล้วก็ขูดเป็นเส้นนะพร้อมที่จะมา มามาหยอดลงไปมาโรยลงไปเรียกว่าท็อปปิ้งลงไปนะฮะ เมื่ออบขึ้นมาเนี่ยชีสได้ละลายไปบางส่วนแต่ก็ยังคงความเป็นชีสให้เห็น นะฮะเพื่อเวลาทานคู่กับไอตัวหอยแมงภู่เนี่ยจะเกิดรสชาติที่อร่อยนะครับ
ต้องบอกว่าผมชักเริ่มกังวลละเพราะว่าเนื่องจากที่นี่มี ingredient เยอะมาก
ครับ
อาหารแต่ละจานที่มาเนี่ยมันดู <laughs> มันเยอะมากๆเลย
ครับครับ
ทีนี้มีเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัย ตะกี้ที่เราคุยกันเนี่ยตอนนี้ทางทาง เค ซี จี เนี่ยมีแบรนด์ภายใต้ที่เราดูอยู่ สี่สิบแปด แบรนด์
ครับ
ตะกี้ลองสังเกตดูคนเข้ามาจีบคุณตรงเยอะมาก
ครับ
วิธีการคัดเลือก partner ของในในกลุ่มเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ตอนนี้หลากหลายมากนะครับ
อืม
นะฮะทั้งที่เป็นบริษัทยักษ์
อืม
นะฮะแล้วระดับรองนะฮะ ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ก็เราต้องพบความหลากหลายของ ของแต่ละ อาองค์กรที่เข้ามาพบเราหรือเราไปพบเขาจริงๆเนี่ยบางทีบริษัทยักษ์เนี่ยเราถือว่าเขาใหญ่ คิดว่าเขาคงไม่มาหาเรานะแต่จริงๆเขาก็มาหาเรา ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็พร้อมที่ไปหาเขา
อืม
แต่ว่าอะไรก็ตามเนี่ย บริษัทเล็กก็มีบริษัทกลางๆก็มีจุดเด่นของเขา
อืมอืม
แต่ว่าไม่หลากหลายในเรื่องของแบรนด์เนม
อืม
นะฮะแต่ผลิตภัณฑ์เขาดีนะฮะซึ่ง เราต้อง พิจารณาควบคู่กันไปนะฮะเพราะฉะนั้นจะมี
อืม
มันเป็นการเฉพาะในการคิดว่าเราจะตัดสินใจเราเลือกใครนะครับ
อืม
ผมว่าก่อนอื่นเราเลือก บริษัทที่มีแบรนด์เนมนะฮะ
อืม
แล้วก็เรียกว่าเป็น international global
อืมอืม
well known brand เลยครับ
ครับ
ตรงนั้นมันทำให้เราพัฒนาตลาดได้ง่ายขึ้น
อืม
นะฮะ แล้วก็ ในขณะเดียวกันเขาก็ต้อง ต้องอะไรเข้าใจในตลาดบ้านเราด้วยนะครับเช่น
ครับ
เราพูดเราไปเราเสนออะไรไปเนี่ย เขาเชื่อเราไหม
อืม
แต่การที่เขาจะเชื่อเรา ก็หมายความว่าเรา เรา submit ไปหรือเรา แจ้งไปหรือรายงานเรื่องตลาดมันจะต้องแบบนึงแบบนี้ซึ่งเรามีประสบการณ์มากกว่า
อืมอืม
รวมกับที่เขามีประสบการณ์ใน ในหลายๆประเทศ
อืม
มาผสมลงกัน แล้วเขา เรามีความเชื่อมั่นเขาก่อนนะจริงๆเราคบใครอย่างผมคบคุณยอดปั๊บผมเชื่อเชื่ออะไรคุณยอดต้องมีอะไรประสบการณ์ประสบการณ์อะไรเฉพาะนะฮะ
อืม
นี่เมื่อเขาเรา เราเสนอไปคุยกันแล้วมันดูแล้วมันใช่ เป็น partner กันได้กันได้
อืม
เราโอเคเลย
อืม
อันนี้ก็เป็นปลาดอลลี่นะครับจึงนำเข้าจากประเทศเวียดนาม
อืม
นะครับ ก็เป็นที่นิยมใน ในร้านภัตตาคารต่าง
อืม
ๆที่เอาปลาดอลลี่เนี่ยไปชุบแป้ง แล้วก็ทอด เมนูนั้นเนี่ยชื่อว่า fish and chip
อ่า
นะฮะจะมีพวกมันฝรั่งนะครับและเกมเป็น
ครับ
fish กับ chip
อืม
นะ ก็เป็นที่แพร่หลายนะแทนที่เราจะปลาบ้านเรา ก็ทำได้แต่ถามว่าปลาไอ้ดอลลี่นี่จากเวียดนามนี่มีคุณสมบัติยังไงนะครับหนึ่งเป็นเนื้อหนามากสองรสชาติอร่อย
อืม
ราคาไม่แพง
อืม
นะครับเพราะเป็นส่วนหนึ่งที่นำเข้ามาแชร์ ตลาดบ้านเรา
อืม
นะในขณะที่ ถามว่า แล้วมันจะมาแข่งกับปลาบ้านเราไหมผมว่าทุกอย่างมันต้องแข่งกันทั้งนั้นนะนะฮะแต่ว่าจุดเด่นมันอยู่ตรงไหนปลาบ้านเราก็มีจุดเด่นอะไร
อืมอืมอืม ครับ
ที่ที่มีนะฮะ แต่ที่สำคัญเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่พอเพียงกับการบริโภค
อืม
นะฮะก็เลยก็เลยต้องมีการผสมผสานกันไปนะฮะ
ครับ ต้องบอกว่าก่อนที่จะได้มานั่งคุยกับคุณตรงเนี่ยผมลองทำ search ข้อมูลดู
ครับ
จะบอกว่ามีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าหลายๆคนเขาไม่รู้ <coughs> แล้วเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจไม่ใช่เฉพาะสำหรับกิมจัวกรุ๊ปเค
ครับ
ซี จี Corporation แต่เป็นที่น่าพอใจสำหรับประเทศไทย
ครับ
ทราบมาว่าคุณตรงได้รับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จากกษัตริย์เบลเยียม ที่มาที่ไปเป็นยังไง
ใช่ครับ โอเคครับ
มันเรื่องใหญ่มากเลยนะอันนี้
นั่นก็เป็นความภูมิใจ ของ Family ผมนะฮะโดยเฉพาะตัวผมด้วย
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดนะครับว่าเราเมื่อปีที่แล้วเนี่ยฮะ
อืม
กษัตริย์ขณะนั้นเรียกว่าเจ้าชายฟิลิปนะฮะจากประเทศเบลเยียม
ครับ
แล้วก็ได้ทราบต่อมาว่าทางทูตการค้า
อืม
ของเบลเยียมประจำประเทศไทย
อืม
ได้มีข้อมูลว่าทาง เค ซี จี เนี่ยมีการทำธุรกิจกับประเทศเบลเยียมเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์ยาวนานนั่นเรื่องหนึ่ง
อืม
แล้วเรื่องธุรกิจที่เราได้ได้นำเข้ามาจากบริษัทที่มีชื่อเสียง
อืม
แล้วก็มีตำนานการการดำเนินธุรกิจนี่ยาวนานนะครับเรียกว่าเป็นร้อยปีนะครับกว่าร้อยปี
อืมอืม ครับ
ซึ่งเรา เค ซี จี เราก็ห้าสิบหกปี
อืม
เพราะฉะนั้นเราทำธุรกิจกับเข้ามาเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบกว่าปี
อืม
นะฮะปัจจุบันก็ยังค้ากันอยู่
อืม
นั่นเป็นที่ไปที่มาว่าเจ้าชายฟิลิปเนี่ยได้รับการเสนอจากทางทูตการค้า
ครับ
ที่เขาไปหาข้อมูลมาตัวผมเองก็ไม่ทราบนะฮะ
อืม อืม
ท่านทูตท่านทูตมาเยี่ยมแล้วก็มาคุยให้ฟัง
อืม
แล้วเขาก็มีประวัติความเป็นมานะฮะแล้วก็มาพูดคุยพร้อมกับท่านเอกอัครราชทูต
อืม อืม อืม
เบลเยียมประจำประเทศไทย
ครับ
นะฮะก็ได้ทราบถึงความเป็นมาแล้วนอกพอได้ทราบเรื่องนี้ปั๊บทางเพื่อนฝูงนะฮะหรือวงการต่างๆที่เรามีติดต่อธุรกิจกันเนี่ยก็แสดงความยินดี
ครับ
ครับตัวผมเองจริงๆก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าคิดว่าเราทำดีอะไรเสร็จแล้วเนี่ยสังคมเขาตอบแทนให้ให้รางวัลเรา
อืม
นะผมก็ถือว่าเป็นรางวัลที่จากหน้าที่เราได้ปฏิบัติกันอยู่
อืม
อย่างต่อเนื่องดีอย่างต่อเนื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นเพื่อนฝูงหรือหอการค้าต่างๆนี่ก็มาแสดงความยินดีกับผมนะครับซึ่งก็ผมเห็นว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราภูมิใจแล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยนะครับเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยจากเจ้าชายฟิลิปนะฮะขณะนี้เจ้าชายฟิลิปได้แต่งตั้งเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้ว
ครับ อืม ครับ
เป็นคิงของเบลเยียมแล้ว
อืม
นะครับซึ่งก็ก็ก็เป็นที่น่าภูมิใจครับ
อืม
ครับ
จะบอกว่ามาถึงช่วงท้ายๆของรายการ ผมมีโอกาสได้มาเดินดูบูธของ เค ซี จี Corporation ผมมีโอกาสได้คุยกับคุณตง
ครับ
ผมเห็นการเจริญเติบโตของธุรกิจที่ที่ เค ซี จี อยู่เนี่ยมาตลอดเท่าที่ผมจำความได้
ครับ
มีความรู้สึกว่าเป็นบริษัทไทยที่มีความเป็นไทยแต่บริหารในระดับ international
ครับ
เพราะฉะนั้นในอนาคตผมขออนุญาตว่าไม่ทราบว่าคุณตงมีแผนจะขยายไป global ขนาดไหน แต่ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วเจออุปสรรคน้อยที่สุด
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณยอดครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการ Lunch Break กับเรา ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวทานต่อได้นะครับคุณตงครับ
ครับครับ
สำหรับรายการ Lunch Break ในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามีโอกาสได้พูดคุยกับผู้บริหารเก่งที่จะสามารถเอาบริษัทไทยไปสู่ตลาดโลกได้ แน่นอนครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของผม คุณตงธีระนุสรณ์กิจ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เค ซี จี กิมจั๊วกรุ๊ปครับยังมีเรื่องราวให้น่าค้นหาอีกมากมายนะครับห้ามพลาดกับรายการ Lunch Break ในครั้งหน้าครับ